ห้า วิธีการตั้งค่าสำหรับพนักงานและการจัดการทีม ใน iChat Pro มีฟังก์ชันจัดการพนักงานสำหรับช่วยให้ร้านค้าออนไลน์ที่มีแอดมินมากกว่า หนึ่ง คน สามารถตอบแชทลูกค้าและทำงานพร้อมๆกันได้ อีกทั้งยังสามารถจัดการสิทธิการใช้งานสำหรับตำแหน่งที่แตกต่างกันได้อีกด้วยครับ โดยวิธีการเริ่มใช้งานให้เข้าไปที่เมนูจัดการพนักงาน สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการเพิ่มตำแหน่งตามหน้าที่การทำงาน ให้คลิกไปที่แถบจัดการตำแหน่งทางด้านบน จากนั้นกดปุ่มเพิ่มตำแหน่งใหม่ ถัดไปให้ตั้งชื่อตำแหน่งที่เราต้องการ ต่อไปจะเป็นการจัดการสิทธิ์ในการเข้าถึงการใช้งานระบบในด้านต่างๆ ให้เราคลิกเลือกตามที่ต้องการได้เลยครับ แต่หากต้องการให้สามารถเข้าถึงสิทธิ์การใช้งานได้ทุกอย่าง ให้คลิกเลือกเมนูทั้งหมดทางด้านล่าง จากนั้นกดปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลง เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการเพิ่มตำแหน่งครับเมื่อจัดการตั้งค่าสิทธิ์การเข้าถึงของตำแหน่งต่างๆจนครบแล้ว ต่อมาเราจะทำการสร้าง Account ให้กับพนักงาน เพื่อให้สามารถเข้าใช้ iChat Pro ผ่าน Account ขององค์กรได้ เริ่มต้นให้คลิกไปที่แถบรายชื่อพนักงานทางด้านบน จากนั้นกดปุ่มเพิ่มพนักงานใหม่ ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ชื่อของพนักงาน กำหนด Username และ Password สำหรับเข้าใช้งานระบบ และเลือกตำแหน่งที่ต้องการเพิ่มให้เรียบร้อย ถัดไปให้เราติ๊กเลือกข้อมูลที่ต้องการแสดงให้เห็นในระบบ เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึกได้เลยครับ หลังจากตั้งค่าสำหรับเข้าใช้งานระบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่เมนูจัดการทีมเพื่อเพิ่มพนักงานสำหรับเข้าใช้งาน iChat Pro ถัดไปให้เราคลิกที่ปุ่มเพิ่มผู้ดูแลระบบ จากนั้นเลือกรายชื่อพนักงานที่ต้องการเพิ่มเข้าทีม เลือกตำแหน่งที่ต้องการเพิ่ม เสร็จแล้วคลิกปุ่มเพิ่มเข้าทีมได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเปิดออนไลน์ให้กับพนักงานใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับ โดยการกดปุ่มด้านหลังให้กลายเป็นสถานะสีเขียว หากไม่เปิดตรงนี้ พนักงานจะไม่สามารถเข้าใช้งาน iChat Pro ได้ครับ และหากต้องการลบพนักงานออกจากการใช้งาน iChat Pro สามารถทำได้ โดยการคลิกที่ปุ่มถังขยะตรงด้านหลังชื่อของพนักงานคนดังกล่าวครับ ในส่วนวิธีการล็อกอินสำหรับพนักงาน สามารถเข้าใช้งานเหมือนการใช้งานระบบ iShip แบบปกติ แต่เราจะต้องส่ง Username และ Password ให้กับพนักงาน รวมถึงรหัสอ้างอิงสำหรับเข้าใช้งาน โดยรหัสอ้างอิงจะเป็นรหัสเดียวกับรหัสลูกค้า ที่สามารถดูได้จากเมนูข้อมูลส่วนตัวในหน้าแรกของ iShip ครับ สำหรับขั้นตอนการล็อกอิน ให้ใส่ Username และ Password ที่บริษัทได้สร้างไว้ จากนั้นให้คลิกไปที่พนักงานพร้อมนำรหัสอ้างอิงร้านค้ามาใส่ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบก็จะสามารถใช้งานระบบ iShip ได้ทันทีครับ